สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่พัดกับน้องพีชก็จะมารีวิวนี่เลยค่ะรถขาไถแบ็คโฮนะคะ จริงๆรถคันนี้นะคะ น้องพีชขับ ซื้อมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ และตอนนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่า มันเล่นอะไรยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ โอเค <laughs> ขับไหวไหมคะ คือ ตอนนี้นะคะ คือน้องจะขับบนหญ้านะคะ มันก็อาจจะขับไม่ไหวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ลองหมุนดูลองหมุนดู ตักให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ตักให้ท่านผู้ชมดูได้ไหมคะ โอ้แล้วมันตักยังไงอีก <laughs> วิศวกรนะคะกำลังตักอะไรก็เป็นตักใบไม้นะคะ ตักเลยค่ะลูกตัก ตักได้ไหมคะ <laughs> มันถ่ายไม่ไปนะคะ เพราะว่ามันอยู่บนหญ้านะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูตัวรถใกล้ๆนะคะ ตัวรถนะคะเป็นพลาสติกนะคะ ที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมหมวกนะคะ
เรียบ
มันขยับได้นะคะ หมุนได้ใช่ไหมคะ หมุนได้ 360 องศาเลยทีเดียวน้องพิษหมุนรอบๆให้ดูหน่อยได้ไหมคะ <laughs> มาเอาหมวกมาให้มาม่าก่อนค่ะน้องพีทลุงหมุนหมุนให้ได้ 360 องศาเลยหมุนหมุนกลับมาหมุนกลับมายกยกยก นี่ค่ะ ตัวรถนะคะจะหมุนได้นะคะ 360 องศาเลยทีเดียว
มีหมวกแจกให้ด้วย
ค่ะมีแล้วก็มีหมวกนะคะ แถมมาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะยกได้แบบนี้นะคะ นี่เป็นตักได้ ปรับได้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังตัวรถนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ มาพนักอิงนะคะ น้องจะไม่หงายหลังนะคะ ตัวล้อนะคะก็จะใหญ่แข็งแรงมากเลยนะคะ ทุกคนเป็นพลาสติกเกรด ดีเลยนะคะ แข็งแรงมาก ขับโชว์เลยค่ะ ว้าว มาไหนครับเลี้ยวมาไหนครับ เลี้ยวได้ไหมครับ หมุนหมุนข้างบน ทำท่าตักหน่อยค่ะทำท่าตักหน่อยค่ะตักจึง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  กลับมาค่ะลูก กลับมาเร็ว สำหรับวันนี้นะคะ แม่พัดกับน้องพีทนะคะ ต้องขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ
ดูกดติดตามนันไดปีกิ้งนะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย